ดูข้างในดูข้างใน
วันสุดท้ายที่มาโรงพยาบาลค่ะที่ห้องจัดงานเลี้ยงให้ ให้ฟังเสียงบรรยากาศ
หมดแล้วมีข้างเดียวมีข้างเดียว
ซีลีน
ใส่เลย ใช่คือได้ไหม อุ้ยคือใส่ที่คาดผมไม่เห็นหูเลยอ่ะ
โอ้ my god ด้วยดูข้างในดูข้างใน
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ปึ้ง ปึ้ง <laughs> บอกให้ใส่ก็ใส่ค่ะ คือของขวัญของทุกคนน่ะที่ซื้อมาให้เรารวมถึงของที่ไม่ได้โชว์ในวันนี้ด้วยนะ ทุกคนน่ะใส่ใจใน detail ในรายละเอียดที่เราชอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อหรือบางทีเราแค่เล่นมือถือแล้วส่งให้เขาดู เขาจำแล้วเอามาซื้อมาให้เราอ่ะ ขอบคุณในการใส่ใจทุกรายละเอียด ไม่ใช่แค่วันนี้อ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ